สนุกทุกช่องทางกับ Shop Channel
สวัสดีค่ะ อยู่กับนุกชยารัตน์ณลำปางนะคะ คุณผู้ชมขาชั่วโมงนี้ค่ะ เราอยู่กับแบรนด์นาฬิกานะคะ แบรนด์นี้นะคุณผู้ชมค่ะชื่อแบรนด์ว่า Rodam นั่นเอง ซึ่งแบรนด์นี้นะคะคุณขาเขาเนี่ยได้ลิขสิทธิ์ค่ะ จากการทำนาฬิกาเรารู้อยู่แล้วว่ามีประเทศที่เขาเนี่ยทำนาฬิกาที่ดีนั่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ ระบบกลไกเขาโดดเด่นมากๆนะคะ กับระบบ Mechanical นะคะ นั่นหมายถึงเป็นระบบกลไกแบบ automatic นั่นเอง เอาล่ะ วันนี้นะคะนุกมีหลากหลาย item เลยที่จะนำมาฝากกันจะมี item อะไรบ้างไปดูตัวอย่างกันก่อนค่ะ สำหรับ item 27,000 บาท ราคาพิเศษนะจ๊ะ 17,900 บาทค่ะ กับรหัสสินค้า 133609 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เราจะมีหลากหลายเรือนที่นำมาฝากกันใครที่กำลังหานาฬิกา อยากได้นาฬิกาคู่มีจัดให้ในโชว์ด้วย อยากได้นาฬิกานะคะ ที่เป็นแนวสไตล์ของคุณผู้ชายโดดเด่นก็ห้ามพลาดค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามีจำนวนจำกัด เดี๋ยวมาดูเรือนแรกค่ะ เรือนนี้นะคะ คุณขาจะเป็นหน้าปัดนะคะ ที่เรียกว่ากังหันหรือชิงช้าสวรรค์นั่นเองนะคะ เราให้ไปเลยเป็นนาฬิกาคู่ เดี๋ยวเราจะไปดูนางแบบกันนางแบบเขาจะใส่นาฬิกาแบบคุณผู้หญิงนะคะ แล้วถ้าคุณผู้ชายอยากได้ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม 3,900 บาทได้ไปทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณค่ะน้องนางแบบนะคะเขาใส่มาค่ะกับนาฬิกาที่หน้าปัด 26 มิลนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนั่นเอง เซตนี้ให้ไปทั้งเซตเลยมีแค่ 5 เซตเท่านั้นนะคะโอเดมนะคะคุณขาเป็นแบรนด์ที่จดทะเบียนที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ ก่อตั้งที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะคุณขาด้วยปี 2012 และที่สำคัญแล้วเนี่ยทางดีไซเนอร์นะคะแล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่ากับ ทางดีไซเนอร์อย่างเงี้ยนะคะคุณขาแล้วขั้นตอนในการทำนาฬิกาต่างๆนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะเขามีเทคนิคในการทำนาฬิกาเปรียบดั่งเหมือนจิวเวลรี่คุณผู้ชมทำยังไงให้ก็ได้ว่าเวลาเราใส่นาฬิกานะคะ ให้ดูมีความหรูหราเหมือนประหนึ่งคุณใส่จิวเวลรี่เครื่องประดับนะคะ ที่เสริมบุคลิกภาพ แล้วคอนเซปต์ของแบรนด์นะคะ insist on originality นะคะเป็นแบบดั้งเดิมนั่นเองนะคะคุณขานี่เห็นไหมคะแล้วก็สำหรับน้องนางแบบอย่างที่บอกไซส์ของคุณผู้ชายหน้าปัดอยู่ที่ 40 มิลนะคะ ไซส์ของคุณผู้หญิงหน้าปัดอยู่ที่ 26 มิลนั่นเอง ราคา 3,900 บาทค่ะ ไม่ใช่ต่อเรือนได้รับ 2 เรือนนะคะคุณใครที่เป็นสายคลาสสิกนะคะ ใครที่ชื่นชอบในความที่แบบเป็นสายสแตนเลสมีลุคหรูหราหน่อยแต่งสูทผูกไทนะคะสไตล์แบบเนี้ยบนะคะหรูนะคะ แนะนำให้เป็นเรือนนี้เลยใส่คู่กันนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ คุณขายำมีการออกแบบวิจัยและพัฒนานะคะ คุณขาแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยนะคะเขาจะโดดเด่นไปที่การนาฬิกาที่เป็น auto ส่วนนาฬิกาที่เป็นระบบควอตซ์นี้เขาก็มีความโดดเด่นด้วยความที่เขาเนี่ยนะคะนำออกมาการดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร การดีไซน์เป็นสไตล์เหมือนแบบของความเป็น เขาเรียกว่า สไตล์ของการเป็นแบบว่างานจิวเวลรี่นี่ค่ะคุณนี่ นาฬิกาทั้งสองเรือนเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นทางหน้าปัดหน้าปัดสีขาว พร้อมกับลวดลายของหน้าปัดนะคะ ที่เป็นกังหันแบบนี้ หรือชิงช้าสวรรค์ที่หมุนไปในทิศทางเดียวกัน เข็มสั้นและเข็มยาวเรามีพลายน้ำด้วยสำหรับหน้าปัดบอกเวลานะคะ เลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 9 เป็นเวลาของโรมัน ส่วนนะคะเลขอื่นๆนะคะจะเป็น เพชรสวิตนะคะที่วางลงไปถึง 12 ตำแหน่งนะคะ เกือบ 12 ตำแหน่งนะคุณนะคะสำหรับไอเทมนี้ 4 เซตสุดท้ายในโชว์นี้นะคุณนะคะสำหรับใครที่เปิดมาในโชว์นี้เรามีโควต้าแค่ 4 เซตแล้วนะคะ ตอนแรกมี 5 เซตตอนนี้ 4 เซตแล้วนะคะ แล้วก็ด้วยสายของเขาเนี่ยเป็นสีแบบเป็นสีของเขาที่เป็น stainless steel นะคะคุณขาแล้วก็ยังตัดขอบด้วยความเป็นสีทองแบบนี้นี่โชว์ให้ดู ปึ๊บ เป็นสีทองแบบนี้นะคะคุณ อันนี้โชว์ให้เห็นเลย 2 ไซส์ของคุณผู้ชายหน้าปัดไซส์นี้ 40 มิล ของคุณผู้หญิงหน้าปัดไซส์นี้ 26 มิลค่ะ ซื้อเป็นนาฬิกาคู่ได้เลยขออนุญาต ตัวเรือนทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเข็มนาฬิกาหรือว่าจะตัวบอกเวลาหรืออะไรใด ๆนะคะ จะเป็นโทนสีทองนั่นเองนะคะ คุณขาสำหรับตัวขอบตัวเรือนเนาะนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างตรงนี้จะเป็น stainless steel นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวบอกนาฬิกาหรืออะไรใด ๆนะคะ เส้นหรือว่าบอกเวลาชั่วโมง วินาทีกับนาทีนะคะ ตอนที่บอกนาทีกับชั่วโมงนะคะ เราจะมีพลายน้ำด้วย แต่ว่าตรงที่เป็นส่วน อื่นๆนะคะ คุณขาพลายน้ำคืออะไรเวลาเราอยู่ตรงที่มืดมันจะเรืองแสงคุณแม่นะคะ แล้วก็สายเขาเป็นสายเดียวกันสีเดียวกันนะคะ เป็นหนังวัวแท้พิมพ์ลายหนังจระเข้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วใส่สบายนุ่มกับข้อมือของเรานั่นเองนะคะ ปรับระดับได้เลยนะคะ ให้ไปเลยค่ะ 2 เรือนนี้ 3,900 บาทนะคะ ไม่ใช่ได้เรือนเดียวได้ไปทั้ง 2 เรือนเลยนะคะ ใครที่ชอบสาย stainless steel นะคะ สี two-tone ลุคนั้นเนี่ยจะเป็นลุคหรูหรา เป็นลุคที่คุณใส่สูทนะคะ หรือว่าลุคที่คุณจะออกงานหรือใส่ในทุกวันได้ใครที่ชอบความเนียบแนะนำรุ่นนั้นคือ 3,900 เหมือนกัน แต่ถ้าใครนะคะที่เป็นสไตล์แบบว่าดัมที่ประเทศจีนที่ห้าง7 27 X X27 บอกเลยว่าร้านหรูมากคุณค่ะ แล้วเราได้ราคาสุดคุ้มจริงๆ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูนางแบบนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างไปชมกันค่ะ ที่เป็นสีกรมท่าเดี๋ยวขออนุญาตนี่จะเปิดให้ดู กล่องเขาจะเป็นแบบนี้อุ้ยสวยจังเลยอ่ะเขามีแบบว่าคำว่า Rodem อยู่ตรงนี้นะคะ คุณขาสวยมากเลยนะคะแล้วก็จะมีแบบ Rodem อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เปิดออกมานี่โชว์ให้ดูนะคะว่าคุณจะได้เนี่ยเป็นของขวัญแบบนี้เลย สามารถซื้อให้เป็นของขวัญนะคะ แล้วก็เป็นนาฬิกาคู่แบบเก๋ๆ แล้วก็ของคุณผู้หญิงนะคะ กล่องจะเป็นสีส้ม ภายใต้แบรนด์ Rodem ด้วยเช่นเดียวกัน เปิดออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนาฬิกา 1 เรือนนะคะคุณขาซึ่งเรือนนี้คอลเลกชันนี้นะคะจะเป็นคอลเลกชันที่เป็นเกี่ยวกับกังหันลมนะคะ เกี่ยวกับชิงช้าสวรรค์ที่มันหมุนไปในทิศทางเดียวกัน หรือว่าเขาเรียกว่า กังหันที่กวักสิ่งดีๆเข้ามาคนจีนเขาจะมีการถืออะไรแบบนี้เหมือนกันนะ คุณผู้ชม กวักโชคกวักลาภกวักสิ่งดีๆ ใครที่ชอบเป็นสายหนังรับไปเลยค่ะคอลเลกชันนี้นะคะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้ไปเลย 3,900 บาทนะคะ 1 แถม 1 1 ได้อีก 1 นะคุณขาแล้วก็ถ้าใครชอบ stainless steel อันนั้นก็สวยมากค่ะ แล้วก็ยังไม่พอคุณจะได้ใบรับรองนะคะ จากทางแบรนด์ของ Rodam นะคะ คุณขาอย่างนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวใบรับรองของเขา Certificate of Precious Stone นี่อ๋อเขาจะใส่เป็น Precious Stone โอเค get ละ นี่เขาเป็นใบ Certificate นะคะ of Precious Stone อ๋อ จะเป็นแบบ Precious Stone น่าจะเป็น Sapphire เขาชี้ว่าอยู่ตรงนี้ ใบ Certificate เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงทางด้านบนนะคะคุณ อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เป็นใบ cer ของเขานั่นเองของ Precious Stone นะคะ โอเค มากันต่อค่ะคุณสำหรับไอเทมนี้ ไอเทมที่ 4 ไอเทมที่ 4 นี้นะคะ คุณขาทำไม อ๋อ โอเคเข้าใจละ ข้างบนนี้เขาแต่งไปด้วยเพชรแท้ 1 เม็ดนะคะ อันนี้เขาเป็น ใบรับรองว่ามีเพชรแท้จริง อยู่ทางด้านบนตรงนี้ 1 เม็ดนะคะ คุณขาเพชรแท้ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็สำหรับ item นี้ 1 โค้ดต่อ 1 เรือนด้วยนะเขามีใบรับรองเขามี 1 โค้ดต่อ 1 เรือน เป็นนาฬิกาที่เป็นแบรนด์นะคะ ซึ่งเป็นถ้าเป็นที่จีนนะคะเขาถึงขั้นเป็นแบบแบรนด์ที่ค่อนข้างอยู่ในระดับต้นๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยคุณดูสายของเขาเนี่ยทำพิเศษเลยสำหรับรุ่นนี้ดีไซน์ออกมาพิเศษเลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะ The Golden Wheat Field นั่นหมายถึงนะคะเป็นแรงบันดาลใจจากทุ่งข้าวสาลีสีทอง จากภาพนะคะการวาดภาพของแวนโกะนั่นเองคุณผู้ชมขาซึ่งทุ่งข้าวสาลีเนี่ยคุณผู้ชมแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์รวย ร่ำรวย อุดมทรัพย์และความสำเร็จนะคะของชีวิตนั่นเอง อันนี้ความหมายดีมากและตรงสายของเขาเขาจะเป็นสีทอง นี่เหมือนประหนึ่งในการที่เขาเจียระไนเป็นเหลี่ยมเพชรเลยนะ คุณผู้ชมขาแต่ว่าเขาใช้เทคนิคในการเจียนะคะ ให้เหมือนเป็นทุ่งสีทองนะคะ คุณขาเนี่ยค่ะ นี่เลย และเรือนนี้ 6,900 บาท คุณได้เพชรไปด้วยในตัวตรงนี้ที่เป็นตัวเลข 12 ที่เหลือนะคะ คุณขาจะเป็นตัวเลขสีทอง หน้าปัดจะเป็นสีครีม งานข้างหลังเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกว่าสายของเขานะคะ เป็นสาย stainless steel นะคะ คุณขาเป็นสาย stainless steel ที่ลายแบบนี้ไม่ได้มีที่ไหน แล้วไม่ใช่แค่ตรงสายของเขาเท่านั้น ตรงนี้ค่ะสำหรับกรอบของตัวนาฬิกาของตัวเรือนของเขาเองด้วยนะคะ ซึ่งกรอบนาฬิกาของเขาเขาก็ดีไซน์ออกมาค่ะ เป็นนะคะเมล็ดข้าวนั่นเองนะคะ ทุ่งข้าวสาลีค่ะ ขออภัยนะคะ คุณขาขออนุญาต เดี๋ยวจะวัดไซส์หน้าปัดเขาให้ดู นิดหนึ่งขอวัดไซส์หน้าปัดนิดหนึ่งนะคะ หน้าปัดของเขาอยู่ที่ 23 มิลนะคะ ประมาณ 22-23 มิลไม่ถึงเม็ดมะยมนะประมาณ 23 มิลนะคะ คุณขาสำหรับตัวหน้าปัดเลย ไซส์ไม่เล็กแล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือค่ะ คุณขาเขาจะได้อะไรไปด้วย เขาจะได้สร้อยคอพร้อมจี้นะคะ นิดหนึ่งเขาจะได้สร้อยคอพร้อมจี้ไปด้วยนะคะ เป็นเพชรสวิตค่ะ คุณขา500 บาทแค่ตัวนาฬิกาเรือนนาฬิกาก็สุดคุ้มแล้วค่ะ คุณขาสำหรับด้วยงานดีไซน์แบบนี้ที่ไม่ซ้ำแบบใครนะคะ คุณคะสร้อยตัวนี้ไปด้วยนะ อย่ารอช้านะคะ เป็น1แถม1เหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะ ซื้อแบบนาฬิกาไปแล้วเนี่ย1เรือนนะคะ คุณขาแล้วก็ให้ตัวสร้อยไปด้วยโหยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะ และที่สำคัญแล้วราคาเฉพาะที่ Shop Channel เท่านั้นค่ะคุณ 021234999 รีบโทรศัพท์เข้ามาช้อปปิ้งได้เลยนะคะ คุณขากับที่ Shop Channel ของเรา เขาบอกไว้ก่อนเลยว่า 1 แถม 1 ไม่ได้มีการวาดโดยแวนโกะศิลปิน Impressionist ที่โด่งดังนะคะ คุณขาสะกดทุกสายตาแน่นอน และดีไซน์เนี่ยนะคะ มาจากรวงข้าวสาลีนะ ที่กำลังสุกเต็มที่คือเป็นสีทองอร่ามนั่นเอง มีมิติมี texture ของลายเส้นทิศทางนะคะ ยังให้ความรู้สึกถึงต้นที่อุดมสมบูรณ์ เจริญเติบโต ร่ำรวย อุดมทรัพย์ และสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณขานี่คือความเชื่อของนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะอุ้ยสวยจังและสีทองเขาเป็นทองอร่ามเลยนะ สีทองอย่างกับคุณอยู่ในกลุ่สมบัติที่เป็นทองล้วนๆเลยอะค่ะสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะคะ 6,900 บาทค่ะ พร้อมกับสร้อยคอนะคะ ที่เป็นเพชรสวิตไปด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูนางแบบกันว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ที่จดทะเบียนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ช่างฝีมือชาวสวิตนะคะ คุณขาที่เป็นช่างฝีมืออันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำกลไกของนาฬิกา การทำตัวเรือน การขึ้นแบบและดีไซน์ แบรนด์นี้เขาดีโชว์ให้ดู เวลาเปิดปิดของเขาเขาจะเป็นแบบเปิดปิดเหมือนปีกผีเสื้อแบบนี้ ขออนุญาตนะคะ อาจจะไม่ได้พับนะ อาจจะไม่ได้ใส่พับหรือว่าอะไร แต่โชว์ให้เห็นหน้าปัด 42 นะคะ รุ่นนี้หน้าปัด 42 นะคะ คุณขาบอกเวลาเห็นไหมคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นกลไก mechanic เนี่ยนะคะ คุณขาคุณจะเห็นข้างหน้าเลยเขาจะเป็นเหมือนเป็นเส้นอยู่ตลอด และข้างหน้าที่คุณจะเห็นแบบสีแดงๆนะคะ คุณขาที่เป็นคริสตัลสีทับทิม อันนี้นะคะ เวลาส่องไฟเขาจะสะท้อนแสงแบบหรูหราเลยทีเดียว แล้วกลไกแบบนี้นะคะ คุณขาทำเนี่ยหลายขั้นตอน วันนี้นำมาฝาก 17,900 บาทนะคะ คุณสำหรับเรือนนี้ ข้างนอกเราจะเป็นคริสตัลนะคะ ที่นำมาฝากส่วนตรงข้างในตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนิดนึง ข้างในตรงนี้นะคะ เราจะมีใบ cer ว่าเป็นเพชรนะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ คุณขา ซึ่งเรามีใบ cer ให้ด้วยในกล่อง และกล่องโชว์ให้กล่องให้ดูเลย อันนี้คือค่อนข้างแข็งแรงและหรูหราสายหนังวัวแท้นะคะ พร้อมกับตัวล็อกแบบผีเสื้อ อันนี้เป็นกล่องคุณจะได้เป็นกล่องแบบนี้ไปเลยนะคะ คุณขาให้เป็นของขวัญไปเลยค่ะ แล้วก็ใบรับรองนี่เราโชว์ให้ด้วยนะคะ จากแบรนด์โรดัมนั่นเองนะคะว่าเขานะคะใช้เพชรแท้นะคะ Certificate of Precious Stone นะคะ Identification นะคะ คุณขาอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนตรงนี้เลข 12 นะคะ ของตัวนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ 17,900 บาทผ่อนได้ด้วย 0% ตกเดือนละ 2 ขาสำหรับ item นี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์เลย อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ แอบบอกว่าสวย <laughs> เอาล่ะมาขออนุญาตโชว์ค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้คุณได้ไปเป็นเซตแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งสร้อยนะคะที่มีการชุบทองพร้อมกับหยกนะคะจากประเทศจีนค่ะคุณขาเป็นหยกแท้นะคะจากจีนที่นำมาฝากกันเลยสำหรับหยกชิ้นนี้นะคะคุณแล้วรู้สึกว่า item นี้นะคะจะเป็นของแบรนด์ดังของแบรนด์ห้างดังที่คนจีนเขารู้จักกันด้วยนะคะสำหรับหยกชิ้นนี้นะแล้วก็สำหรับสร้อยนะคะหรือว่าเป็นข้อมือตรงนี้เราจะมีขั้นด้วยเม็ดกลมๆแบบนี้นะคะที่เป็น stainless steel นะคะเป็นทองชมพูนั่นเองด้วยความที่ตัวเรือนเป็น stainless steel นะคะที่เป็นสีทองชมพูข้างหน้าจะเป็นความคลาสสิกค่ะคุณขาสำหรับตัวเรือนเลยนะคะที่มีการบอกเวลานะคะเป็นแบบโรมันนั่นเองค่ะเข็มสั้นกับเข็มยาวนะคะเข็มสั้นบอกนาทีเข็มสั้นบอกชั่วโมงเข็มยาวบอกนาทีนั่นเองค่ะคุณขาสำหรับรุ่นนี้ขอให้ดูเวลาปรับไซส์ชอบมากตรงที่ปรับไซส์คุณสามารถปรับไซส์นะคะด้วย silicone ball แล้วตรงนี้ค่ะก็ยังเป็นมุกนะคะที่เป็นมุกน้ำจืดนั่นเองนะคะสำหรับประเทศจีนนะคะคุณขาที่นำมาฝากกันปรับได้ปรับให้สั้นให้ยาวได้เหมือนประหนึ่งว่าคุณได้นาฬิกาพร้อมกับสร้อยข้อมืออย่างที่บอกว่างานดีไซน์ของแบรนด์โรดัมนะคะไม่แพ้กันกับงานที่ทำเป็นกลไก mechanical หรือว่ากลไก automatic นะคะเป็นการที่ใช้ช่าง ผู้เชี่ยวชาญนะคะจากสวิตเลยนะคะคุณขาที่สามารถทำกลไกแบบนั้นได้ด้วยนะคะคุณและในราคาที่คุณจับต้องได้เป็นราคาที่ดีนะคะ 5,900 บาทสำหรับเซตนี้1แถม1นะคะมีแค่3เซตสุดท้ายแล้วเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาช้อปปิ้งได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ด้วยความหวานๆแบบนี้พร้อมกับจี้หยกจี้หยกคุณสามารถนะคะนำไปฝากนะคุณขาสำหรับให้กับคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างงี้ก็ได้คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหยกก็เป็นหยกจากจีนนะคะคุณสำหรับตัวหยกเลยดีไซน์นะคะเอาล่ะ คืออันนี้คือกล่องของเขาใช่ไหมขออนุญาตตอนนี้2เซตสุดท้ายให้ดูกล่องคุณจะได้รับกล่องไปด้วยนะคะกล่องของเขาค่ะคุณขาเป็นกล่องสีเหมือนแบรนด์ตัว H เลยหรูหรามาแค่กล่องคุณก็พาไปเท่าไหร่แล้วเป็นพันแล้วนะคะที่คุณจะได้แบบนี้นะคะคุณขาพร้อมกับนาฬิกาเรือนนี้ย้ำนาฬิกาเรือนนี้นะคะที่เรานำมาฝากกันข้างหน้าก็จะถ้าสมมติใครที่อ่านตัวเลขโรมันได้ค่อนข้างที่จะเป็นไซส์ใหญ่เลยสำหรับตัวเลขโรมันนะคะคุณขออนุญาตเดี๋ยวจะลองวัดหน้าปัดให้ดูคุณผู้ใหญ่หลายๆคน ขออนุญาตวัดหน้าปัด หน้าปัดอยู่ที่ประมาณ20 มิลถ้ารวมเม็ดมะยมก็อยู่ที่22มิลนะคะคุณขาหน้าปัดอยู่ที่ประมาณ20มิลนะคะกำลังหวานๆเลยค่ะแต่งตัวง่ายนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเหมือนประหนึ่งเป็นเครื่องประดับนะ2เซตเท่านั้น2เซตเท่านั้นในโชว์นุกนะคะเราได้มาไม่เยอะจริงๆนะคะคุณขา 5,900 บาทผ่อน 0% ได้ด้วยกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนั่นเองนะคะคุณขารีบช้อปปิ้งกันไปได้เลยแต่เรือนนี้มันไม่ใช่แค่เรือนเดียวนะคะที่มาขอเอาใจคุณผู้หญิงนะมันยังมีอีกหนึ่งเรือนอันเนี้ยชอบ โอเคนะคะ แล้วก็เราจะล้อมรอบนะคะ คุณขาไปด้วยคริสตัลนั่นเองนะคะ ที่นำมาฝากกัน แล้วสายของเขาเป็นสายหนังแท้ค่ะ อันนี้รู้สึกจะมีแค่กี่เรือนเองรุ่นนี้ รุ่นนี้เรามีโควต้าที่โชว์นุก 3,700 บาท มีแค่ 5 เรือนค่ะ คุณขา Sugar Cube เหรอ เขาเขียนว่ารุ่น Sugar Cube นะคะคุณ นี่ รุ่นนี้นะคะมีแค่ 5 เรือนนะคะ ในโควต้าของนุกนั่นเองนะคะ คุณสำหรับนุกใส่เสื้อสีฟ้ามา อุ้ยนาฬิกาสีเหลืองเข้ากันเข้ากัน ไม่ต้องปรับไม่ต้องเปลี่ยนกล้องเลย เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยแบบนี้ นี่ ว้าวอุ้ยสวยจังเลยอ่ะอุ้ยฉันถ้าเป็นฉันฉันจะใส่กับเสื้อสีฟ้านะ ฉันพูดเลยฉันจะใส่กับชุดฟ้าชุดน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณขาเสื้อขาวเสื้อครีมได้หมดเลยนะคุณเรือนนี้นะคะ แล้วขับผิวสายหนังสีเหลืองแบบนี้เป็นเหลืองไพลค่ะ ไม่ได้เหลืองเยอะไม่ได้เหลืองสะท้อนแสงจนเกินไปนะคะ ใส่แล้วนะคะมีการขับผิวด้วย และได้สร้อยไปด้วยจ้า คุณผู้ชมขาได้สร้อยไปด้วยกับเพชรสวิตของเขาเลยไซส์ใหญ่อันนี้รับไปเลยสร้อยคอ พร้อมจี้เพชรนะคะ ใส่ไปเลยหรูๆว้าว เซตนี้อลังการอลังการมากได้สร้อยไปด้วย 3,700 ไม่คุ้มไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะคุณสำหรับเรือนนี้ และชอบตรงที่กลไกของเขาด้วยตอนกลางคืน พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา พระจันทร์จะเริ่มโผล่ขึ้นมาตั้งแต่3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1พระจันทร์จะเริ่มหายแล้วนะคะ คุณนะคะ แล้วก็ตอนกลางวันเขาจะเป็นเหมือนดาวค่ะ เป็นคลื่นเป็นเหมือนดาวนะคะ ที่อยู่ตรงนี้มีเดือนมีวันเดือนให้ด้วยนะคะ คุณขาสำหรับตัววันนะคะ ให้กับเราด้วยนั่นเอง และตัวเลขเริ่มเทิมเลยจ้ะแม่จ๋าตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3,700 บาทรหัสสินค้า 133605 ค่ะสำหรับรุ่นนี้เป็น ขอโชว์นิดนึงนะคะคุณขาสำหรับเรือนนี้ขอแอบขอโชว์นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะไปเรือนสีเหลืองแล้วเพราะสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ที่นำมาฝาก 3,700 บาท 2 เซตเท่านั้น โทรศัพท์เข้ามาช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีในโชว์นี้นะคะ ในทุกๆเรือนนะคะ ในโชว์นี้ก็มีจำนวนจำกัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอบอกเลยว่าชอบเรือนไหนชอบเรือนนั้นได้เลยขอบคุณทีมงานมากนะคะ คุณขาตอนนี้เหลือเซตเดียวนะคะ เหลือเซตเดียว 3,700 บาท เหลือเซตเดียวโทรก่อนเลยนะคะ จับจองก่อนเลยนะคะ โทรเข้ามาถาม call center ได้เซตนี้ไหมนะคะ คุณขาสำหรับนาฬิกาโรดัมในวันนี้นะคะ ที่นำมาฝากกันนั่นเองค่ะนี่นะคะ แล้วก็สีเหลืองอย่างที่บอกว่าขับผิวนะคะ ใส่ได้นะคะ ผิว2สีนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ได้ด้วยนั่นเอง แล้วมีสร้อยให้ด้วยนะจ๊ะแล้วหมดเวลาลงแล้วนุกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ
ครั้งแรกของ Shop Channel พบกับสินค้า Superstar Value ที่ไม่เคยขายในทีวีมาก่อน ได้ใน YouTube และ Facebook ให้คุณเพลิดเพลินกับการช็อปสินค้า Superstar Value ราคาดีๆ ใน YouTube และ Facebook เริ่ม 17 พฤษภาคมนี้ เที่ยงวันเป็นต้นไป แล้วมาช็อปกันนะคะ